ทำไม
น้องมันบอกให้เต้นน้องมันบอก
อะไรอ่ะ นอนใช้ตูดเหรอ นึกว่าพยาธิ
อ่ะ ทุกคนอันนี้น้องมันสอนเต้นนะคะนี่ปั๊มกระทุ้งหลัง นั่นไหนนั่นไหน
<laughs>
ตัวนี้ทุกคนปั๊มกระทุ้งหลังค่ะนะคะตัวนี้ขายดีมากนะคะลูกค้าจ๋ามีงานงานนะคะจะพร้อมกระปุกแบบนี้เลยนะคะมีฝามีฝือสายซิลิโคนให้อย่างดีครบชุดแบบนี้นะสินค้าจะมีสีแดงค่ะปั๊มกระทุ้งหลัง อันนี้ก็ต้องเอาออกนะ ต้องถ่ายให้ครบทุกสี
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช่ไหมหนู
นี่นี่ค่ะ
อืม
อันนี้คือสีทองนะคะ
อืมอืม
แล้วก็สีบรอนซ์ บรอนซ์เงิน จะบอกเลยว่าสวยทุกสีนะคะทุกคนใครสนใจสีไหนนะคะแคปรูปไทยมาเพจได้เลยค่ะขออนุญาตเปิดราคาไปนะใครสนใจนะคะเอาไปราคา
สองร้อยยี่สิบบาทส่งให้ฟรีครับ
สองร้อยยี่สิบบาทจะส่งฟรีจ้า นะคะเพราะค้าจำราคาไม่ได้นะคะแม่ค้าเคยเปิดเปิดเปิดสองร้อยสี่สิบห้าบาท
อ่ะเหรอโอ้โหกูว่ากูพลาดแล้วนะครับ
โอเคจ้า